เครื่องอัดฟางคูโบต้า เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus ครับธงทอง สวยๆ พร้อมใช้ครับ สนใจมาทดลองดูสินค้าได้ที่บริษัทซับโพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัดครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนซีเลน ตอนนี้กำลังพาชมเครื่องอัดฟางคูโบต้า เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus ธงทองครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้รวมส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ ก็สวยเดิมไม่มีรอยเชื่อมชุดมัดไม่มีรอยเชื่อมครับ เครื่องอัดฟางคูโบต้า เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus ธงทอง สวยๆ ตัวนี้สีเดิมนะครับ เราขัดสีเฉยๆครับ สีเดิม สวยๆครับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus ธงทอง หนึ่งสามศูนย์ Plus ธงทองครับ เครื่องอัดฟางคูโบต้า มีจำหน่ายที่บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับในนี้ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับเรามาดูหัวเกียร์ครับ ชุดเกียร์ ครับ ไม่มีรอยเชื่อมครับ สวยอยู่ครับ ไม่ซึมไม่เยิ้ม เราเช็คให้พร้อมใช้ครับ พร้อมใช้ ก็สวยไม่มีรอยเชื่อมครับก็สวย ชุดมัดดีครับ ไม่เชื่อมไม่แตก ครับสนใจนะครับมาดูได้ที่บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับ ตั้งอยู่ที่ หกศูนย์แปด บ้านวาปี หมู่หนึ่งครับตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม บริษัทซับโพไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัด ซื้อขายแลกเปลี่ยนติดเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ศูนย์หกสอง สองห้าแปด สองห้าสองห้า ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้า ห้าเก้าห้าเจ็ด ครับ เออเพิ่นกินยังหล่ะสร้างกล้อง รับทราบ รับทราบ